Har du så mange i det?
Ja.
Ja.
<laughs>
200 stykker, eller hvad?
Hvad?
200 stykker.
เก่ง เก่ง
โอ้ย
เต็มอีกแล้ว
Håber her.
เย้เย้หูย
Ja. Håber problemer.
โอ้ยเก่งจังเลย
Op.
11
Ja, fint. Meget hurtigt her.
มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาแล้วค่ะ
Yes, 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 yes. Come, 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 come. Yes.
โอ้ยเต็มพวงเลยเจง
เยอะด้วย
ช่วยเหลือตัวเอง
ว้ายตุ๊กเป็ดเลย
เต็มไหม
ไอ้พอเซ่กัน
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
เจ็บปวดเจ็บปวด
ขึ้นได้ไหมเจ๊พอเจ๊พอโอ้ยหัวค่อย
ใครก็โอเคฉันว่าคันของฉันมันแข็งไงเพื่อน
ฮะ
คันมันแข็งมันก็เลยดึงแบบนี้ยาก
เออพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ มาเก็บปลาซอยกันจ้าเดี๋ยวฉันตักให้จ้ะ
โอ้ยฉันก็เอาไม่ออก เอ้า
อ้าว
น้ำก่อน
อ่ะ
เอ้ยเพื่อนเอาคันใส่ดิเดี๋ยวฉันลงก่อน เสร็จลงก่อนกลับมาแข็งไหม
ไอ้พลิกที่จะ
โอ้เพื่อนมันก็เลยจะไม่พันกันหรอกมั้ง
ไม่พันไม่พันมันพันกันแล้วพูดถึงเรื่องพันอ่ะแต่มันไม่ได้พันเยอะ
เลี้ยงฟ้าได้แล้ว
นะ
เลี้ยงฟ้าได้แล้วโอ้ยครับ
กดปลาจ้ะ
นี่เด้อเพื่อนค่ะ
เพราะว่าแล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาซีดิฟิสเน็ต Yeah, det trækker bare. Ej, jeg mangler.
เก้าตัว
Jeg tænker bare lagt net på.
เก้าเหรอ
หนักไหม
หนัก มันตัวใหญ่ ขอเวลา
อีกเหรอทางนี้
อดเป็ดจ้าคำด้วยกันสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มาตกปลากันจ้า มาแล้วมาอีกแล้ว
แมงแล้วดู
<laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตัวเองนู่นไม่ได้ใกล้นะดูไกลหน่อยอยู่
ได้เหรอ
เออ
ฮาดูสมังอีเด้
Ja.
เด้
<laughs> Yes.
ชูน่ะซุกอะเหรอวะ
Ma?
ชูน่ะซุกอะ
เก่ง เก่งอ่ะ
โอ้ย
Ja,
เต็มอีกแล้
rolig her.
ว
เย้เย้
Skubbe her.
เย้เย้หูย
Ja, skubber problemer.
โอ้ยเก่งจังเลย
Stop det. Op,
11 แก
ja, fint. Meget rolig her.
เพื่อนมาอีกแล้วเพื่อนหมวกขาวนี่
นี่ดูกันคือ กันห้าแล้วพอฟัง
ย่าฮันฮาเต้นห้าคือ ฟาร์ม
Har du det?
Ja.
Hvad koster det?
103 stykker.
Tre styk?
3 bakker.
Ja.
ใคร
Det er meget god.
Har du med?
Jo.
เย้เย้ เอาเลย ลูกตุ้มก็มีอันละ10 โคน ลูกตุ้มแก น่ะ
Mangler du noget? Nøje der. Det er 10 kroner styk.
เพื่อนชายเพื่อนชาย จริงคือรู้อีกเย็น ยาสมัวแพงยา
12 ตัว
เย่
Yes yes เอาอีกค่ะ เอาอีก
ถืออย่างเดียวเบ็ดอะ
Vai, vai, Simo, vai, Simo.
อ่ะ
พอฟังเนี่ยไอ้
ไหนเดี๋ยว เพื่อนคือหมานใช่ปะเนี่ย โน่นฟ้าได้อีกแล้ว
Ja, det er dem, der har sendt dem. Bây giờ cứ bây ít này.
สองตัวดีกว่าไม่มีอะไร
หาที่ลงอยู่
โอ๊ย เจอขุมตา เต็มถังแล้วเต็มถังแล้ว โอ๊ย เอาอีกอะค่ะเอาอีกเอาอีกเอาอีก
มันจะไปยืนข้างเพื่อนละ
มาจ้ะ ไป จะมาซื้อเบ็ดตา
Ừ.
อุ้ยเบ็ดเกี่ยว
Đấy,
อุ้ยเดี๋ยวเฮ็ดเบ็ดจะข้าวกันพี่น้อง
mày mấy.
ซื้อ
ค่ะ
ซื้อ
Ah, det er mange.
เทโก้เทโก้
Yeah, han har også tonsted.
เตี้ย
อ๋อเพื่อนมันล็อกไม่ห้าม โอ้ยเอา
เดี๋ยวยกกันยก
Cái
Han har andet.
ยกขึ้นก่อน
mai let ít cái bon
ยกขึ้นก่อน ยกให้มันเห็นตัวปลาก่อน
Ja.
mai bon cái này mai let ốp này hè ít cái phăng cái phít
Så vi har mere op i væk.
đây ít cái cốt đây hè.
Han har noget til 10 kroner. Bare kom med.
Ja, ligesom her. Ủa.
ปะ
Har du noget?
Det er Aladdin-værktøj, det du ikke. Det vil ikke efter Adam.
Nej.
10 kroner ind.
Ja. Hvad har du?
Ja,
Hva? Er de så tunge? Hvor meget vejer de?
check
ตกต่อค่ะตกต่อค่ะ
Just okay.
ja, fordi hurtigt i båndet her.
Nå, det skal ned i bunden her.
Ja, så det tránh ở sao mình vi thích à.
Ja, okay.
Det mai lên.
ตก
Du har
Kan du købe mig to
ต่อค่ะตกต่อ
da 10.
mere?
ค่ะ
มาอีกแล้วเพื่อน
มาแล้วฉันจุดโยนแล้วจุดโยนแล้ว
มาอีกแล้ว ข้ามานุข้ามานุ
Không,
เพียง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 
เทปมานุแล้วกับเพื่อน
giải phễu
Kommer nu, kommer nu.
à.
ข้ามานุข้ามานุ
Cái đấy ha.
Savner han cash for dig?
Cái ha.
พี่ฉันก็วิ่งหัวสับหัวเสียบบัน
ช่วยลูกค้าไง
Ja, væk đi mang à.
Ej.
Nå, det er ikke så langt ud.
Cái này đem để bài tối gì hả? Cho một chi phun nút hay à.
Nej, den er meget stærk.
Đẹp, cho ép cho đúng thích à. Cứ mà lo à ha.
วะ
Mà lo à, cái gì tét à.
นาย
ไอ้แซก
Này.
ตีข้อนอก
มุเสียบ
Det er meget stærk.
Yeah, kom her. Sammen her.
Det er kun lige der, eller hvad?
Ja, så også vent der her. Okay.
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 เหมือนจะมาชนเบ็ดนะ
Ikke lang, lang phóng ít nổi.
Nej. Fordi jeg er herinde, eller hvad? Eller hvad?
Ja, så
เอ้าจะ ลืมเก็บปลาให้ เพื่อน
Eller det kun?
mai bon à, cho cái này, đi viên à.
ลุ้นเขาอยู่ว่าปลามาถึงไหน
หัวเสียบ
Được mai bon rồi. Đó, dạ, sao sao sao, sao được đến này à? Thế à? Đó. Đó, tôi vẫn ta nắng khi ta núng tắm thì tăng nít này.
Så vil jeg også prøve.
Chú phăng.
Nej, nej, men der er vi skal væk.
Okay.
Du hæver op, jeg skal nok fange. Okay?
Okay.
Chú đi nè.
คุณปูนเดี๋ยวหาอิงเดี๋ยวหาคุณไทย
Đấy, biết được chú tí rồi. Vét đi.
เหรอ
นาย หุ่นยิ่งตี
Biết được chú tí này.
ละมั้ง
Tí là ấy cái tí này.
อุ้ยเวทก็ไม่กันกำ
Tí là ấy cái tí này. Du phăng là ô tí là chị nín.
วิสคุณวิลแกนฮะอยากป้าดีล่ะ
Ấy cái tí là vitamin fit.
อีโก้ เออะไรแบบอีโก้
Này tia.
เนาะ โอ้ยโอ้โอ้
ปลาชั้นนั่น
เออ ปลาฉันเธอต้องแบ่งกันสองคนว่ะ
Ấy gì vào bia cho cô em.
ยะคา
โอ
Ok.
ดูเฮียน
เควิเชสครับ
Cú phăng.
ชักคาดูเฮียนสิดึงขึ้นมาทางนี้
ใจเย็นๆเดี๋ยวมันกำลังลำเลียงอยู่
ลำเลียงเหรอ ฉันวิ่งเลยงั้นน่ะ
โอ้ยไอตัวเดียว
โอ้ยมาถึงกูไหมนะ
มาทู
โอ้ยหน่อย
เจอ เอ๊ะ เสียงแรง
มันสนุกก็ตรงนี้แหละ
คุณอัตขอ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยว
Jeg kan
โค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 
ช่วย
Du gør selv.
เดี๋ยวช่วย ข้างห่าง
Nej, nej.
โอเค
Hjælper.
Det falder halvvej ud. De har alle sammen på. Ej, prøv det. Han har også fanget mig.
เพื่อนทำ
Vil du ikke have den tilbage?
ไหนไหนดูป้าชะ
Så vi har fanget hinanden.
Hjem nemlig.
โอเคดูป้าสมิธฮะวิสาดูวินิกฮะ
Hey, du har en fisk.
Vi har fanget hinanden. Nej, det er problem, problem.
มาแต่หางแล้วพ่อใหญ่มาเกาะค่อยอีกต่างหาก
Ah, åh.
แต่ปลาต้องแบ่งกันนะ วิชัยนั้นน่ะนะฮะ
เอาไปเถอะ
Øjeblik.
ขออย่าให้พันเละ
โอเคมาแล้วคำนะคำนะ
โอ้เก่ง ซะ <laughs> ลาโฟ
เทโพเทโพเทโพ
สงสัยไม่เยอะมาแต่หางโดนหางมันไปไกลเกินเบ็ด
ฉันกวาดแล้วเพื่อนฉันกวาดแล้ว
เย้ได้ตัวหนึ่ง ก็ยังดี
Hey, den der stor.
Men prøv at se den næste, hun har mange.
ช่วยไหมช่วยไหม
เอ้ย
ทีของฉันละตอนนี้
โอ้
โอ้ตาย
เก่งเก่ง
ขี้โมจะไป
คุณนุ้ยมวนหลายได้ป่ะ
โอ้ย
อุ้ยเจ็ดตัว
โอ้ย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 
เอาไปซีนะดาว อ้าวมินแมนฮาโฟร์ นั่งเฉย ไอตัวเดียว
Der røg af den anden.
เดี๋ยวฮอนละ
เพื่อน
ฮะ
มันกินลึกลึกทำไงอะ
เอาผักเข้าไปก่อนผักเบ็ดเข้าไปมีตัวคีบไหมอะ
ฮะ เอาไม่ออกเลยเนี่ย
ฮะ
เอาไม่ได้เลย
มาจับ เบ็ดดิฉันไปแกะ ให้
Ja, det der kasse laver det
ตัวนึงอะมันเอาออกไม่ได้อะ
ตัวไหน
เนี่ยตัวใหญ่เนี่ยเออออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เอามา เออ นึกว่ายังไม่ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
อุ้ยอุ้ย มันไม่ไปอ่ะ
Det er nemmere bare at fange en af gangen, så er der ikke så stor arbejde. <laughs>
เอาทีละโตไว้รถเขาใหญ่
อย่าพออ่ะ
Den er stor, den der.
อินไปอินกันเลยครับ
Den er stor.
อินจุกไปอินกัน
นี่ของค่อยมันกระเด็นอยู่ตรงนี้ ตกตัวเดียว
ไม่ได้ยิน
ได้ตัวเดียวยังแย่งกันเลย
เอาจริงๆของเราจริงเราได้ตัวเดียวเมื่อกี้
ใช่ใช่เป็นพยาน
ดันกระโดดออก
เนี่ยเพื่อนตัวนี้มันเอาออกไม่ได้น่ะ
เดี๋ยว ตัวเองมาจับเบ็ด
มัน ลึกเกินน่ะ
เดี๋ยวแกะ
แล้วทำไมใส่กระป๋องนี้
เอากระป๋องนั้นมีเชือกเอาไว้ล้างมือไง ลึกที่ไหนแม่
มันเอาไม่ได้เลยอ่ะอ้าวเหรอ
มันมาเกาะกับเหงือกเฉยๆ เอ้า ปลาตัวนี้ก็เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวโยนลงทะเลเลย เออตูนนะ
โอ้โดนตัดก็ได้
นู่นน่ะรีบดึงแล้วเพียงใหม่
เย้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 
ไกลเลยอ่ะล้างไว้
Det er der.
ล้าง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  ไอ้เสื้อแดงมันบอกอยู่ ว่ามันก็ได้แล้วน่ะ
แกเลือดเลยจ้าโอ้ยพุซซี่เนี่ย
โอ้
เต็มเลย
โอ้ยหนัก
ของจริง
เป็นกล้วยเลย
ไอ้ ยกยังไง
น่าจะได้ตัวเดียว
พุซซี่ แกพูดนี่
Åh, der er mange på.
เยี่ย ว้าเพื่อน ของฉันได้ตัวเดียวหลูนี่หลูนี่อยู่นี่
รู้ลี่รู้ลี่
ดึงสุดชีวิต
Action action เป็นอะไร
โอ้ยขยักเลย
Action สุดยอด
สุดฤทธิ์สุดฤทธิ์
เออแหมแก
Hvad, jeg ved ikke. Kommer.
โอ้ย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 
แหมเล่นไม่ได้
บ้าน น้ำน้ำน้ำ โอ้โห
อะไร
ของเพื่อนอ่ะ
ก็หมากเบ็ดมันเหลือแค่นี้น่ะ มันก็ได้แค่นี้แหละ
แต่เก่งอ่ะไม่หลุดเลยอ่ะ
เพราะว่ามันขาดไปแล้วเมื่อกี้น่ะเบ็ดอะ
ขาดพวกนี้ว่ะไม่
คุณฮิวเชียกอ่ะ
ถึงไหนแล้วอ่ะ
ยังไม่เห็น มันแสบตา มันแดด มันมองไม่เห็น
En haj.
Nej.
Er der nogen?
Det er der.
Åh, det er der mange.
เต็ดโปะเต็ดโปะ
Ja, for helvede, der kommer der 200.
เต็ดโปะเต็ดโปะเต็ดโปะ
Ja, det er
เทวินนี่นะคะอันโต
Det er da fint. Så er der aftensmad.
เก็บ
Nej, nej, nej.
อะไร
Nej, hun har ikke tabt det.
อะไร
ทั้งพวงเลยหลุด
ตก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 
พี่ฮะทับเดนที่สตังของ
Nej,
มือเชือกขาด
Line.
แย่ได้ฟิตเพราะ
ก็ไม่บอกถ้ามันเยอะจะได้เอาตะขอไปเกี่ยว
Prøv at se, om jeg kan fange den.
เออ เล่นเล่นหลาย โอ้ยเนาะ
Stålvejer i.
ตะขอก็มี ก็ไม่เรียก
Ja.
ไม่มันไม่ได้ดึงขึ้นเลย มันยังไม่สุดทาง
โอ้ยหลุดทั้งพวงเลย
เชือกหลุดแล้ว
ไปแล้ว bye bye
เชือกไอ้นี่มันก็ฉันบอกว่าให้เอออ๋อ มันไอ้นี่เลยพวงเบ็ด
นี่ นี่เลย มันฟูนด้วยแหละ
ไฮ
ใช่ ก็นี่กัดอีกเกน อ่า แต่คำ ติดนะ เพียงตัน เพียงตัน มีตะปูน Yes, อะไร
ติดเปล่าวะ
มันพอสงสัยนี่แหละ
อะไร
ทำไมมันไม่ดิ้นอ่ะ
อ้าวพ่อใหญ่โยนคว่ำค่อย
อีชุ
เย้ยูฮูยูบี ปิ้ว เอ้าจะไม่ได้หวาน
เฮ้ยเดี๋ยว
เพื่อน มาดิสิ
เนี่ยเขามาแล้วนะเขามาแล้วนะ ฮะฮะฮะดูดูดูเข้ามาดูเข้ามาดูเข้ามาดู
Ja, det er der da.
เอาโยนทั้งหมดกินเลย
เอ๊ะได้ปลาด้วย
ได้ปลาด้วยเหรอ ก็เขามาเมื่อกี้นะเขาติดเจ้านั้น
อย่าห้ามโค
โอ้ยทำไม
อย่าห้ามโค
อย่า
ไม่
พอ
ห้ามไว้ชนกันนะ
ไปไปเต็งดึงขึ้นมาไว้มาทางนี้เต็งมาทางนี้
ดึงแล้วอ่ะ
เต็งมาทางนี้
มันไปทางนู้น
ล้างไว้ล้างไว้
ล้างไว้ล้างไว้ล้างอุ้ยล้างอุ้ย
กัง อย่าห้ามหมัง
ใครติดเจ้าเนี่ยดูฟังเอามา
ไหนนี่ไงเขามานี่แล้ว
ไม่เด็กเขาอะ
กังถอยฟลิต
เพื่อนเอ้ย
Jeg skal lige flytte mig.
โอ้ดิห้ามังอะโอ้ยอย่ามาใกล้กัน
Du skal hive prøve mere op, mere, mere op, helt op. Sådan, så kan du løfte. Løft.
เยอะมาก
Makrel, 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 tempo, tempo.
มาข้ามมาข้ามล้างไว้ล้างไว้
Go, hjem.
เยอะ พี่น้องเอ้ยเบิ้ง ป่าไปอยู่ทางพุ่น
Ej, det store.
Det er min fisk.
Jeg skal lige tage billede. Vent lidt.
นี่จะต้อง8ตัว
โอ้ยมันลงไปถังทางนั้นนี่หว่า
อะไรนะ
ปลาข้าง
ที่รักของ
Now, du har selv fanget. Hvor mange har du fanget?
ว้าว Det har så mange.
ป่าใหญ่มาทางพี่น้องเลย ต่อกำลังไหล
มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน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 
เดี๋ยว
หัวดิหัวดิหัวดิหัว ดิ
Det er der endnu.
เข้ามาดูเข้ามาดู
Jeg har ikke tid til at om.
เบ็ดฉันยังไม่ได้ขึ้นเลยยังไม่ได้แกะเบ็ดเลย
อุ้ยดีนะเราไม่พันกัน
เออเกือบเบ็ดถ้าเราไม่บอกแกข้ามมาเมื่อกี้พันเบ็ดเรานะ
ยังบอกปลามันโง่อยู่เลย
อย่าพูดอย่างนั้น มันมาเฉยๆมันมาทางเดิม
ยังใจเย็นๆแกะไปเรื่อยๆ
พี่น้องจ๋า เก็บปากก็เนาะจ้าเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ โชคดีมีเงินใช้รวยๆสักคนค่ะสวัสดีค่ะ